สวัสดีครับครับ มาฮาแวก็อาบน้ำได้แดดวันนี้แล้วครับ เพราะว่าที่2 วัน 3 วันที่ผ่านมามันไม่มีแดดแล้ว เพิ่งได้ อาบน้ำตากแดดวันนี้แหละ อาบกับอาจารย์หยก เจ้าของแชมป์2 สมัย เจ้าหยกเพชร แล้วก็ ให้เขาอยู่ด้วยกันวันนี้ ขนไม่ขึ้นสักที ผมว่าจะเตะให้ขนมันหลุดสักทีดีไหม แบบเตะนวมดีไหมวันอาทิตย์นี้ให้ขนหลุดไปเลย ไม่รู้จะหลุดหรือเปล่าเตะกัน ขนมันไม่ขึ้นมาเลยนะครับ ผมก็ให้อยู่กับเจ้ามาฮาแววันนี้ อาบน้ำคู่กัน ถ้าผมเตะนวมนี่มันจะขึ้นไหมเนี่ยขนเนี่ย ถ้าขนขึ้นใหม่น่าสวยสวยมากเลยเนี่ย นี่ไม่มีสักเส้นเลย สดจัดเลย ให้คำปรึกษามาฮาแว ขอนะฮาแวอาทิตย์นี้ หาค่าข้าวกันหน่อยลูก หูคิ้วกระเดือก หูคิ้วกระเดือก หูคิ้วกระเดือกรู้ไหม แตะหูเยอะๆ ใช้ตอแทง ตอใช้ตอแทงหูเนี่ย แทงหู ดูปากนี้กระเตาะป่ะ ปากไม่กระเตาะนะครับ ร่างกายพร้อมหมดทุกอย่างนะครับ ร่างกายสมบูรณ์ดี เย็นนี้ออกกำลังกายต่อนะครับ บินอีก เย็นนี้ครั้งสุดท้ายก่อนออกเดินทางวันอาทิตย์นะครับ ก่อนออกเดินทางเดี๋ยวรายงานให้ทราบก่อนนะครับ ว่าก่อนไปเป็นยังไง ก่อนกลับเป็นยังไงนะครับ